พยานสู่ศาล ทุกๆนัด แต่นี่ก็ เวลาก็จวนแล้วอะค่ะคือความเข้มแข็งนั้นมันก็คนเราก็มีความมันก็มีบ้าง เพราะฉันเองก็คิดว่าถ้าใครเจออย่างดิฉัน ก็คงจะหนักเหมือนกัน
สวัสดีครับ พบกับผมพิเชเดชแสงกันเพชร แล้วก็คุณสุวพงษ์จันทร์ฝั่งเพชรบรรณาธิการมติชนสุดสัปดาห์ในรายการมติชนสุดสัปดาห์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ครับพี่อูครับ
ครับ
มากับน้ำตาเลย แล้วก็ ถือว่าน้ำตาครั้งนี้เนี่ยนำมาสู่ปรากฏการณ์อีกหลาย ๆ อย่าง
ครับ
ครับ
ก็วันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา
มิถุนายน ที่วัดสะเกษนะครับ
ใช่เป็นวันเกิดครบรอบ 50 ปีของคุณยิ่งลักษณ์
10 ปีครับ
ชินวัตร
ครับ
นะครับ วันนั้นก็นำมาสู่เหตุการณ์ที่ ทุกคนได้เห็น คือปกติวันเกิดจะต้องอะไรนะแต่ไม่ได้ความสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส
เป็นวันแห่งความ ปิติครับผม
แต่วันนั้นกับ
มีคราบน้ำตา อย่างน้ำตาซึ่ง อาจจะ
อาจจะถึงขั้นว่าไหลพ
ครับ
รากเลยก็ได้เพราะว่า มันก็นำไปสู่การตั้งคำถามว่า นี่เป็นดราม่า หรือว่าเป็นความรู้สึก ที่มันท่วมท้นออกมาจริงๆ
อัดอั้นตันใจจนแบบมันกลั้นไว้ไม่อยู่
นะครับ ใช่
ครับ
อันนี้จะทำให้ไม่สุดสัปดาห์
ครับ
หยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็น
ครับ
คล้ายๆมองวิเคราะห์ว่าเบื้องหลังน้ำตาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ มองได้ทั้งสองแง่นะครับในแง่แรกก็คือ เป็นความอัดอั้นตันใจจริงๆ
ครับ
ของคนคนหนึ่งที่ เผชิญกับ จะมองว่าเป็นมรสุมก็ได้นะครับเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะต้องเผชิญ
ครับ
คดีนะครับซึ่งมีโทษจำคุก
อืม
มีโทษยึดทรัพย์
ครับ
นะครับ แล้วก็เธอถูกยึดทรัพย์ไปแล้วตอนนี้ถูกชี้ขาดไปต้องถูกยึดทรัพย์ประมาณ 30,000 ล้าน
ตามกรานครับผม
ครับขณะเดียวกันต้องลุ้นอีกว่า จะรอดคุกหรือเปล่า นะครับและถ้าไม่รอดเนี่ย จะเจอโทษหนักขนาดไหนซึ่งคนที่อยู่ในภาวะเช่นนั้นเนี่ย
ครับ
อัดอั้นตันใจแน่นอนนะครับ ซึ่งพอถึงวันเกิดได้ทำบุญมันก็ความรู้สึกนั้นมันก็อาจจะท่วมท้นออกมา อันนี้อาจจะไม่ใช่ดราม่า นี่เป็นความรู้สึกจริงๆของคนที่ถูกกดดันอย่างหนัก แต่อีกด้านหนึ่ง ก็สามารถมองได้เหมือนกันว่า คุณยิ่งลักษณ์เอง สิ่งที่จะคล้ายๆเป็น แรงสนับสนุน
ครับ
ที่จะทำให้ ทุกอย่างดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย นั่นก็คือการที่เธอจะต้องอยู่ท่ามกลางมวลชน ที่สนับสนุน
ครับ
ในภาวะเช่นนี้เนี่ยเธอไม่มีอำนาจเหมือนกับ คณะคสช.ที่จะใช้กลไกต่างๆนะครับในการที่จะเรียกคะแนนสงสารคะแนนสนับสนุน บางทีน้ำตาที่หลั่งออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดคล้ายๆเป็นเครื่องมือหนึ่งเครื่องในทางการเมืองที่จะสามารถเรียกเสียงสนับสนุน เรียกเสียงอะไร ความเห็นอกเห็นใจจากมวลชน
ครับ
การที่เธออยู่ในท่ามกลางมวลชนเนี่ย มากๆนะครับอย่างเช่นเธอจะ ค่อนข้างจะอะไรนะดีใจกับ Facebook ที่มีเสียง
ที่ มีแฟนผู้ติดตามนะครับถึง6 ล้าน
ถึง 6 ล้านไลค์ซึ่งมากที่สุดในนักการเมืองไทย
ครับ ครับ
การที่มีเสียงสนับสนุนเช่นนี้มันจะทำให้หนึ่ง คดีความต่างๆหรือแรงกดดันต่างๆเนี่ยมันจะมีพลังมวลชนเข้ามาช่วยปะทะด้วย
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ พอที่จะประคองตัวยืน อยู่ได้ ซึ่งเป็นอะไรนะเป็นอาวุธทางการเมือง
ครับ
ที่สำคัญ ดูเหมือน เป็นเรื่องความอ่อนแอเป็นเรื่องเหมือน จะไม่มีอะไรแต่มันสามารถที่จะสร้างอะไรได้บางอย่าง
เพราะว่าก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่า
ครับ
พื้นฐานคนไทยนิสัยอบอ้อมอารีแล้วก็ มีความเห็นใจค่อนข้างสูง
ครับ และเรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ว่าสำหรับนักการเมืองเองมันเป็นคล้ายๆเป็นอวัจนะที่จะแสดงออกได้คงจะเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีการเล่าเรียนกัน
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เลยครับสัปดาห์นี้ก็ได้ไปคุยกับทางอาจารย์นันทนา
ครับ
นันทวโรภาสคณบดี
ครับ
วิทยาลัยสื่อสารการเมืองของมหาวิทยาลัยเกิด
ครับ
ก็ได้ถอดสัญลักษณ์น้ำตาของคุณยิ่งลักษณ์ครับ
อ๋อเพราะว่าเขาเรียนด้านนี้โดยตรง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของอาจารย์นันทนาเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ
ครับ
ด้านหนึ่งเนี่ยเวลาที่มีบุคคลสำคัญหรือ Public Figure หลั่งน้ำตาเนี่ยมันเป็นภาพที่สื่ออยากได้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยโอบามาเองก็เคยหลั่งน้ำตาแล้วก็กลายเป็นภาพที่แบบขึ้นมาในสื่อทุกสื่ออันนี้เขาเรียกว่า agenda setting นะคะก็คือ อาจจะดูดราม่าแต่ว่าไอ้ดราม่าอันเนี้ยมันให้ความรู้สึก แล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากรู้ว่าร้องไห้เรื่องอะไรร้องไห้ทำไมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันถูกจริตกับคนไทยคนไทยเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนแล้วก็ถ้าจะบอกว่าขี้สงสาร เป็นคนที่ ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่ใช้น้ำตาเข้ามาเนี่ยมันมีผลแน่ๆนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ย ได้ถ่ายทอดอารมณ์ตรงนั้นออกมาในช่วงจังหวะของวันเกิดแล้วก็ เหมือนกับพูดคำคำหนึ่งออกมาซึ่งมันก็โดนใจคนที่บอกว่าทนจนไม่รู้จะทนยังไงแล้วนะคะใครที่เจอภาวะอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็คนที่รับรู้ตรงเนี้ย ก็จะทำให้ความรู้สึกเห็นใจสงสารเกิดขึ้นมานะคะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องการสื่อสารของบุคคลคนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันเป็นการสื่อสารทางการเมืองเพราะว่ามันผ่านสื่อมวลชนและประชาชนจำนวนมากได้รับรู้ดังนั้นอารมณ์นี้ที่คุณยิ่งลักษณ์ถ่ายทอดออกมาเนี่ย โดยความรู้สึกของปุถุชนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีความรู้สึก เห็นใจสงสารแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะยอมมาร้องไห้ออกสื่อ นะคะแต่ที่จริงเธอคงไม่ได้ตั้งใจที่จะ ร้องไห้ออกสื่อแต่ว่ามีสื่อมวลชนไปทำข่าวอะไรต่ออะไรมันเลยก็เหมือนกับร้องไห้กับสื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ ทำให้คนรู้สึกอ่อนไหวกับสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ได้แสดงออก ด้านหนึ่งณขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยอยู่ในภาวะของความขัดแย้งทางความคิดซึ่งมันยังไม่เคยถูกสลายไปเลยนะคะกลุ่มคนที่ โดยทั่วๆไปเนี่ยน่าจะแบ่งออกเป็นประมาณ3กลุ่ม กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ เป็นมวลชนที่สนับสนุนแนวทางของคุณทักษิณซึ่งก็โอเคสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์ด้วยกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของคุณทักษิณนะคะก็มีมวลชนที่เป็นชนชั้นกลางในเมืองค่อนข้างมากนะคะแล้วก็กลุ่มคนที่กลางๆไม่ได้เข้าข้างใดข้างหนึ่งแต่ก็ดูว่าอะไรมันสมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นการที่คุณยิ่งลักษณ์สื่อสารโดย การถ่ายทอดอารมณ์ที่อ่อนไหวออกไปเนี่ยกลุ่มคนที่ ชอบคุณยิ่งลักษณ์ ก็จะยิ่งรู้สึกอ่อนไหวแล้วก็เทใจให้ นะคะส่วนคนที่ไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์แน่นอนก็ยังไม่ชอบอยู่ต่อไปแล้วก็ อาจจะเสียดสีประชดประชันว่าโอ๊ยดราม่าอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเหมือนกับเธอมาแสดงบทนางเอก ผ่านสื่อก็ยังไม่ชอบอยู่ต่อไปแต่สิ่งที่จะได้ใจของคนเนี่ยมันจะเป็นคนกลางๆที่เขาเองเขาไม่ได้เข้าข้างใดข้างหนึ่งแต่เขาก็ดูว่าอะไรที่มันสมเหตุสมผลนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะได้ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจจากกลุ่มคนกลางๆเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าไม่มีผลกับคนที่ไม่สนับสนุนมาแต่แรก อันนี้มันก็เป็นการสื่อสารไปถึงรัฐบาลด้วยว่าการที่จะทำอะไร กับ คุณยิ่งลักษณ์หรือว่าพรรคเพื่อไทยตรงนี้เนี่ยมันมีมวลชนจำนวนหนึ่งที่เขาเองเนี่ย เขาสนับสนุนอยู่แล้วเขาเองเขาก็มองอยู่อันนี้ก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยคงจะต้องให้มันมีความชัดเจนนะคะมีธรรมาภิบาลคือไม่อาจที่จะทำได้ตามอารมณ์หรือว่ามีลักษณะที่เหมือนที่คุณยิ่งลักษณ์สะท้อนออกมาก็คือว่าถูกกระทำจนกระทั่งตัวเองนั้นไม่รู้จะทนยังไงอีกแล้วนะคะอันนี้ก็มีผลค่ะว่ารัฐบาลก็คงจะต้องเงี่ยหูฟังหรือว่าดูปฏิกิริยาของมวลชนต่างๆด้วยว่าเขาเองเนี่ย เขาสนับสนุนหรือว่าให้ความเห็นอกเห็นใจกับ คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นอดีตนายกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจะลงมือกระทำอะไรที่มันค่อนข้างจะรุนแรงหรือขัดกับความรู้สึกของมวลชนแต่ก็ต้องรับรู้เอาไว้ด้วยว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่มองอยู่แล้วก็อาจ จะไม่สนับสนุนการกระทำที่รุนแรงต่ออดีตนายก
น้ำตาถือว่าเป็นอาวุธได้ไหมครับ
เป็นได้ ถ้าใช้เป็น ความรู้สึกที่ กว่ามันจะกลั่นมาเป็นน้ำตาได้เนี่ยมันจะต้องท่วมท้นนะ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ดาราเนี่ยมันไม่ได้แบบออกมาง่ายๆนะ แต่เมื่อมันออกมาในภาวะที่เขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลา มันก็จะทำให้ ความรู้สึกของคนเนี่ย มัน เต็มตื้นไปกับเขาด้วยแล้วมันก็จะได้ใจ นะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองผู้หญิงนะคะนักการเมืองผู้ชายถ้าเผื่อว่าใช้ให้เป็นใช้ให้เหมาะนะคะ อย่างเช่นตอนที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ออกทีวี ตอนที่ประเทศไทยเสียเขาพระวิหารอันนี้ใน YouTube ยัง มีอยู่นะคะก็ไปเปิดดูได้ก็จะเห็นได้ว่า น้ำเสียงที่สั่นเครือแล้วก็แววตาที่เลื้อน้ำตา มีน้ำตาหน่อยๆอันเนี้ยมันทำให้คนไทย มีความรู้สึกแบบ ไม่กล้าที่จะตำหนิรัฐบาล หัวหน้ารัฐบาลออกมา เหมือนกับพูดแล้วก็เศร้าไปกับคนไทยที่เราเสียเขาพระวิหารโดยคำตัดสินของศาลโลก อันนี้ก็ต้องบอกว่า ใช้ให้เป็นมันเป็นอาวุธที่ดีเพราะฉะนั้นคนไทยในสมัย จอมพลสฤษดิ์ก็ลืมไปเลยว่า เอ๊ะจริงๆเรา เสียเขาพระวิหารไปเนี่ยในสมัยที่ใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะแต่ว่ามีความรู้สึกแบบเราเศร้ากันทั้งประเทศเราสลดกันไปพร้อมกันอันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ออกมาถูกที่ถูกเวลา
ต้องบอกว่าการ ถอดสัญลักษณ์ของอาจารย์นันทนานี้มีนัยยะ
น่าสนใจมากใช่ครับเพราะว่านอกเหนือจากอะไรนะน้ำตาแล้วเนี่ยมันยังมีลักษณะอื่นๆอีกนะครับถ้าเราสังเกตดูในการเมืองในสัปดาห์เดียวกันเนี่ย
ครับ ที่ ครับ ครับ
ในท่ามกลางม่านน้ำตาของอดีตท่านผู้นำ
ครับ
ถ้าเรามองย้อนกลับมายังผู้นำปัจจุบันนะครับเราก็เห็นการไล่กรการ
อืม
อะไรพวกนี้ มันก็เป็นการอะไรคล้ายๆเป็นการสร้างมวลชน อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
โดยการใช้ลักษณะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับ บางทีอย่างที่เราเห็นอะไรนะ มีการพยายามจะกำหนดเช่นจะมีการฟื้นเรื่องครม.สัญจรขึ้นมา
อืมครับ
ซึ่งตัวนี้ก็คือการสร้างมวลชนอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เวลาที่ออกไปตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีภาษากายของท่านผู้นำ เช่นอะไรนะไปเต้นกับชาวบ้านไป
มี ปฏิสัมพันธ์การมีการเชื่อมกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็จะใช้ท่าทีอันถนัดก็คือการพูดของท่านนายกที่ลักษณะเด่นคือท่านชอบพูดนะครับก็จะใช้วิธีก็จะเป็นภาษา กายอีกลักษณะหนึ่ง
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีกระแสข่าวในเรื่องของการตั้งพรรคทหาร
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นกระแสข่าวมานานแล้วแหละแต่ว่าอาทิตย์นี้ดูค่อนข้างจะชัดขึ้นมาอีกว่ามีการพูดถึงเรื่อยๆ
ก็ จะถือว่าชัดหรือไม่บางทีก็ เราคงต้องอ่านภาษากายมากกว่าภาษาคำพูด
ครับ
นะครับเพราะว่าคำพูดแรกที่ออกมาจากหลังจากมีกระแสข่าวว่าจะมีการ มีโพลออกมาแล้วบอกว่า
ครับ
สนับสนุนให้คสช.ตั้งพรรคการเมือง พอออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะถูกมองว่าในลักษณะที่ กักกัก
ยังแทงกักนะครับ
กักกัก ครับก็คือคล้ายๆว่าให้สถานการณ์พาไป นะครับเป็นลักษณะแบ่งรับแบ่งสู้
ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
ใช่คล้ายๆประเมินว่า ให้อะไร เหตุการณ์สิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นตัวชี้ขาดนะครับซึ่งตัวนี้เองที่ทำให้ถูกนำไปสู่การตีความคล้ายๆน้ำตาคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ว่าคำพูดกักๆเนี่ย มันจะหมายถึงอะไรมันจะหมายถึงว่า ฉันก็ยังจะเดินต่อนะเพียงแต่ว่าไปเรียกร้องให้ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยแสดงออกมาสิคุณจะเอายังไงพวกนักการเมืองไปตั้งพรรคมาสิ
ครับ
หรือว่ามวลชนต่างๆ แสดงการสนับสนุนสิอะไรพวกนี้นะครับ และเราคงจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ว่า ลักษณะถ้าหากจะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ อยู่แนวหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะใช้ลักษณะไหนนะครับซึ่ง ตั้งพรรคการเมืองเลย เอาให้รู้แล้วรู้รอดเลยชัดเจนเป็นภาษากายที่ชัดเจนเป็นลักษณะที่แบบ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะฮะ
ครับ
หรืออันที่สองก็คงลักษณะ ใช้นอมินีผ่านพรรคการเมืองในการสนับสนุน
ครับ
นะครับอย่างที่ อะไรนะโมเดลให้พรรคเล็กๆมารวมตัวกันแล้วก็เสนอนายกคนนอกขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นและเขาเข้าใจว่านี่มันคงจะเข้มข้นมากขึ้น นะครับในช่วงก่อนการเลือกตั้งเพียงแต่ว่า การเมืองต้องไม่ลืมว่ามันคือสิ่งที่ไม่แน่นอน
ครับ ก็สัปดาห์นี้ในมติชนสุดสัปดาห์หน้าปกคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็จะมีบทความที่น่าสนใจมากมาย
ครับ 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 ครับ
เรื่อง บิ๊กคสชเนี่ยครับเรื่องตั้งพรรคทหาร
ใช่
หรือกระทั่งสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกคดีนึงที่มีการพูดถึง เรื่องมือปืนป๊อปคอร์น
อ๋อใครครับก็ สังคมก็ คงต้องไปศึกษาและคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์
ครับ
ครับกันอย่างละเอียดว่า
อันนี้ก็มีน้ำตาเหมือนกันนะทางฝั่งครอบครัวของลุงอาแกว
<laughs> ใช่ ครับ
นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องกฎหมายลูกเรื่องต่างๆแล้วก็คอลัมนิสต์อัดแน่นเช่นเดิม
เช่นเดิมครับ
นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับเราสองคนลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ครับ
ไม่รู้จะมีใครมีน้ำตาอีกหรือเปล่า
<laughs> ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ